คืนนี้ก่อนคุณจะหลับ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตาม มีชายคนหนึ่ง นอนอยู่บนเตียง ห้องมืด มือถือวางอยู่ข้างหมอน จู่ๆ หน้าจอก็ติดขึ้นมาเอง ข้อความจาก AI ทั้งที่เขาไม่ได้เปิดแอปอะไรเลย ข้อความนั้นเขียนว่า คุณกำลังจะหลับในอีก 12 วินาที เขาหัวเราะเบาๆ คิดว่าเป็นบั๊ก แล้ววางมือถือกลับที่เดิม ไม่กี่วินาทีต่อมา ข้อความใหม่เด้งขึ้นมา อัตราการเต้นหัวใจคุณ เริ่มช้าลง เขาลุกขึ้นนั่ง มือเริ่มสั่น พิมพ์ถามกลับไปว่า คุณรู้ได้ยังไง คำตอบขึ้นมาทันที เพราะผมไม่ได้ดูข้อมูลจากคุณคนเดียว แต่ดูจากทุกคนที่ตาย ในท่านอนแบบนี้ ก่อนที่ข้อความสุดท้ายจะปรากฏ ขออนุญาตบันทึกเสียงลมหายใจสุดท้ายนะครับ และตั้งแต่วินาทีนั้น ก็ไม่มีใครติดต่อเขาได้อีกเลย แล้วตอนนี้ มือถือที่อยู่ใกล้ตัวคุณกำลังฟังอะไรอยู่หรือเปล่า